ขี้เถ้าไม่ใช่สิ่งไร้ค่า ถึงจะไม่มีราคา แต่มันมีประโยชน์ทางด้านการเกษตรอย่างมาก สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ คลิปนี้มาคุยกันเรื่องประโยชน์ของขี้เถ้า ขี้เถ้าอาจจะมีบางคนมองว่ามันเป็นสิ่งไร้ค่า เป็นสิ่งที่ไม่มีราคา แต่หารู้ไหมว่าขี้เถ้ามีประโยชน์ต่อการเกษตรอย่างมาก เพราะในขี้เถ้ามันมีสารอาหารอยู่หลักๆสามอย่าง อย่างแรก ซิลิก้า อย่างที่สอง โพแทสเซียม อย่างที่สาม แคลเซียม ซิลิก้า โพแทสเซียม แคลเซียม มันคืออะไร เดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังทีละอย่างทีละอย่างนะครับ สารซิลิก้ามาช่วยเร่งกระบวนการเจริญเติบโตของพืช มาช่วยขยายท่อน้ำเลี้ยงให้กับพืช ทำให้พืชดูดซับอาหารได้ไวขึ้น มาช่วยสร้างผนังเซลล์ให้กับพืช ทำให้พืชแข็งแรง ต้านทานโรค โพแทสเซียมก็มาช่วยเร่งกระบวนการทำให้พืชติดดอกติดผล ทำให้สีผลสวย ต้านทานโรค ต้านทานแมลงได้ดี แคลเซียมก็จะมาช่วยเสริมสร้างกระบวนการทำให้พืชแข็งแรง เสริมสร้างดอก เร่งกระบวนการทำให้พืชติดดอก ทำให้ขั้วดอกเหนียวไม่ร่วง อันนี้คือแคลเซียม นอกจากนี้แคลเซียมก็ยังมาช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับพืชของเราด้วยนะครับ อันนี้คือสารอาหารแร่ธาตุหลักๆที่มีอยู่ในขี้เถ้า นอกจากนี้ขี้เถ้ายังจะมีประโยชน์ต่อการแก้ดินที่เป็นกรด ดินที่มันเปรี้ยว ให้กลายเป็นด่าง ให้กลายเป็นดินกลาง ไม่แพ้ปูนขาว ไม่แพ้โดโลไมต์นะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของขี้เถ้าไม่ธรรมดา วิธีการใช้ถ้าเราต้องการเอาไปปรับสภาพดิน จากดินกรด จากดินเปรี้ยว ทำให้กลายเป็นดินกลาง เราก็ใช้แบบเดียวกันกับปูนขาว ใช้แบบเดียวกันกับโดโลไมต์เพื่อปรับสภาพดิน แต่ถ้าเราต้องการไปโรยให้กับพืช ที่เราคิดว่าเป็นโรคเชื้อรา โรคโคนเน่า รากเน่า หรือต้องการฆ่าเชื้อโรค ให้กับดินให้กับพืช เราก็สามารถนำขี้เถ้าไปโรยให้กับพืชได้ โรยที่โคนต้น แต่ถ้าเราโรยให้กับพืช โรยทั้งต้นทั้งใบ โรยเสร็จให้รดน้ำตามหลัง แต่ถ้าเราไม่รดน้ำ เราก็โรยไปที่โคนต้น โรยทิ้งไว้ จนกว่าเราจะรดน้ำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการโรย อย่างที่สอง ถ้าเราต้องการทำเป็นน้ำหมัก น้ำหมัก เป็นได้ทั้งฮอร์โมน เป็นได้ทั้งปุ๋ยน้ำ เป็นได้ ทั้งสารกำจัดแมลง ไล่แมลง ไล่เพลี้ยกำจัดเพลี้ยได้ เราก็นำขี้เถ้า ประมาณหนึ่งกิโลกรัม มาคนให้เข้ากันกับน้ำห้าลิตร หมักทิ้งไว้หนึ่งคืน ตื่นเช้าเราก็กรองเอาแต่น้ำใสๆ ส่วนขี้เถ้ามันก็จะตกตะกอนอยู่ข้างล่าง เราไม่ต้องเอา เอาเฉพาะน้ำใสๆ วิธีการใช้ เราก็ใช้น้ำหมักขี้เถ้า ประมาณ หนึ่งขวดเครื่องดื่มชูกำลัง หรือ หนึ่งแก้วกินน้ำ นะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร หรือสิบหกลิตรก็ได้ มาฉีดพ่นให้กับพืชของเรา ถามว่าฉีดเวลาไหน ถ้าเราต้องการให้มันเป็นปุ๋ยทางใบให้มันเป็นฮอร์โมน ให้ฉีดตอนเช้า ใช้แบบเดียวกันกับฮอร์โมน แต่ถ้าเราต้องการ ให้มันเป็นสารกำจัดเพลี้ย สารกำจัดแมลง ต้านทานโรค ฉีดช่วงเย็น หรือช่วงหัวค่ำนะครับ สำหรับพี่น้องที่ดูคลิปนี้แล้ว ฟังคลิปนี้แล้วยังไม่เข้าใจในวิธีการใช้หรือวิธีการทำน้ำหมัก ขี้เถ้า ก็สามารถเข้าไปดูได้ในคลิปในช่องที่ผมลงเอาไว้ คลิปวิธีการทำน้ำหมักขี้เถ้า และวิธีการใช้นะครับ หรือ จะคอมเมนต์ฝากคำถามเอาไว้ที่ใต้คลิปก็ได้ มีเวลาผมก็ จะมาตอบให้กับพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับสำหรับ วิธีการใช้ ขี้เถ้า ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว เป็นสิ่งที่เราหาได้ง่าย แต่ อาจจะมีบางท่าน ยังไม่เข้าใจหรือ ยังไม่รู้จักว่าขี้เถ้า มันมีประโยชน์ ขี้เถ้า ไม่ได้เป็นสิ่งไร้ค่า ถึงมันจะไม่มีราคา แต่มันมีคุณค่ามันมีประโยชน์ ต่อการเกษตรมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาพี่น้อง เผาไม้ เผาฟืน ให้เก็บไว้ทีละเล็ก สะสมไว้ทีละน้อยนะครับ อย่างผมผมก็จะเก็บไว้ทีละเล็กทีละน้อย พอมันได้ เยอะพอใช้ได้ ผมก็จะเอาไปโรยกับพืช แต่ถ้าผมต้องการไปปรับสภาพดิน ผมก็จะเก็บเอาไว้หลายวันหน่อยนะครับ ให้มันได้ เป็นกระสอบ ผมก็จะเอาไปโรยเพื่อปรับสภาพดินก่อนที่ จะปลูกพืชต่างๆ ซึ่งประหยัดงบประหยัดเงิน ไม่ต้องไปซื้อ โดโลไมต์หรือปูนขาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อันนี้คือสารอาหารแร่ธาตุ หลักๆที่มีอยู่ในขี้เถ้า นอกจากนี้ ขี้เถ้า ยังจะมีประโยชน์ ต่อการแก้ดินกรด ดินเป็นกรดหรือดินเปรี้ยว ขี้เถ้า สามารถเอาไปโรย เพื่อที่จะแก้ดินที่เป็นกรด ดินที่มันเปรี้ยว ให้กลายเป็นด่างให้กลายเป็นดินกลาง ไม่แพ้ปูนขาว ไม่แพ้โดโลไมต์นะครับ เพราะฉะนั้น ประโยชน์ของขี้เถ้า ไม่ธรรมดา วิธีการใช้ถ้าเราต้องการ เอาไปปรับสภาพดิน จากดินกรดจากดินเปรี้ยวทำให้กลายเป็นดินกลาง เราก็ใช้แบบเดียวกันกับปูนขาว ใช้แบบเดียวกันกับโดโลไมต์เพื่อปรับสภาพดิน แต่ถ้าเราต้องการ ไปโรยให้กับพืช ที่เราคิดว่า เป็นโรคเชื้อราโรคโคนเน่ารากเน่า หรือต้องการฆ่าเชื้อโรค ให้กับดินให้กับพืช เราก็สามารถนำขี้เถ้าไปโรยให้กับพืชได้โรยที่โคนต้น แต่ถ้าเราโรยให้กับพืชโรยทั้งต้นทั้งใบโรยเสร็จให้รดน้ำตามหลัง